สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเป็งเป็งนะคะ วันนี้เราวันคริสต์มาสเห็นไหมวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้
Merry Christmas
Merry Christmas ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เพื่อนๆใน YouTube ของเราเนี่ยที่ติดตามเราอยู่นะและคนที่ยังไม่ติดตามกำลังติดตามด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้เป็งเป็งก็จะอยากมาจัดกระเช้านะคะ เป็นของขวัญปีใหม่กระเช้าค่ะ <laughs> กระเช้าปีใหม่ค่ะ
แต่ต้องไปหาของใส่เองเนาะ
ไปหาของใส่เองค่ะนี่ <laughs> จัดดอกไม้นะคะพอเราทำ YouTube กับดอกไม้ วันนี้เราจะจัดดอกไม้ตรงนี้นะคะ ให้กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ เรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะจัดโทนนี้นะคะ โทนสีโอรสหวานหวานลูกค้าสั่ง 20 กระเช้าค่ะ เบา
ใช่ มันไม่หนักไม่มีของเลย
ๆมันเบามาก <laughs> เบาๆค่ะ 20 กระเช้า สีน่าจะหวานเหมือนคนจัดนะคะ และเสื้อก็เขียวคริสต์มาสค่ะ หมวกก็คริสต์มาสซานตาคลอสนะคะ มีสปอนเซอร์นะคะ
ไอ้แสงที่ส่องนี่เป็นแสงธรรมชาตินะครับ แสงแดดนะครับ
เรามาจัดกันเลยนะคะ นี่ เราก็ขึ้นข้างก่อน ขึ้นข้างก่อน
อันนี้ต้องทำกลมเลยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ก็แล้วแต่เราดีไซน์เลยค่ะ โฟมมันหนาไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ได้ค่ะ ความสามารถ
เนี่ยเราค่อยใส่ใบทีหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราขึ้นดอกหลักก่อนนะคะ นี่ หมุนหมุนหมุนค่ะ นี่ อันนี้เราจัด
เห็นชัดยังครับ เห็นหน้าเปงชัดหรือยัง โอ้โห <laughs> มีแดดส่องหน้าด้วย
นี่นะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ธรรมชาติ ไม่ต้องใช้แฟลชนะคะ
แล้วคืนนี้ต้องให้ของขวัญใครป่ะ
คะ คืนนี้เหรอ ไม่ให้อะค่ะ เราต้องให้คน เราต้องให้เขาให้เราก่อน
แต่ว่าบ้านเราเมืองไทยนี่ไม่มีปล่องควันนะ
ไม่มีค่ะ <laughs> มีแต่เตาเผา
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ นี่ เราขึ้นดอกหลักนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวจะบังสินค้าในกระเช้านะคะ นี่ ให้กิ๊บเก๋ตรงกระเช้าก็พอค่ะ แล้วเราก็จะใส่นะคะ accessory ใส่อะไรก็ได้นะคะ อยู่ที่เราชอบ เราปักยื่นมานิดนึงนะคะ นี่เพื่อความพลิ้วของกระเช้านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ หมุนหมุนหมุน แล้วก็ข้างบนสักนิดนึงให้มันแพรมแพรม
หือ โอ้โห
<laughs> ให้ดอกไม้มันแพรมแพรม <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปหมดแล้ว <laughs> มันจะหล่นค่ะ <laughs>
ตอนแรก
เราไม่ได้ยึดกาวไง
มัดยังไง
เราไม่ได้ยึดกาวไงก็มัดอย่างนี้แหละพี่เพียงแต่เราไม่ได้ยึดกาวไง ใส่ตัวแซมนะคะตัวแซมนี่ตัวแซมนะคะ
ผมชอบแสงแดดมากเลย
ตัวแซมของน้องเปง ฮะ
ชอบแสงแดดมากเลย
ชอบแสงแดดเหรอ
ครับมันส่องตาคุณดีเหลือเกิน คุณน้องเปง
ว้าวเริ่มสวยนะคะหรือมันหนักไปข้างๆเนาะ
เราไม่มีไม้ลูกชิ้น มาปักไว้ก่อน
ไม่เราไม่เข้าใจว่า โอเค เอาตรงข้างบนเลย
เพราะว่าเราต้องแกะออกนะ มันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้
ใช่
เราไม่ทำถาวรถ้าถาวรนี่มันคือแน่นปุ๊บ
ต้องยึดกาวใช่ นี่นะคะเราก็ใส่ตัวแซมนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมัน
ประมาณ30 กรัม ใช่ไหมครับ
<laughs> มันจะบังสินค้าที่เราใส่ในกระเช้าเดี๋ยวของเราไม่โดดเด่น
อ๋อ ใส่นิดหน่อยกระจุ๋มกระจิ๋ม
กระจุ่มกระจิ๋ม
อ๋อั
น่ารักน่าร กไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอมีดีเทลทำราคาได้นะคะ
ตกประมาณเท่าไหร่
ไม่น่าจะแบบแค่
8,000
แบบ
<laughs>
หมายถึงเราจัดดอกไม้มันน่าจะอยู่ที่100 กว่าบาท
อ๋อ ก็เห็นหนูว่ามีราคาเยอะไง
หมายถึงสินค้าในนี้ค่ะ
อ๋อสินค้าในนั้น
จะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม1ห่อพอ
เอออ๋อ
นี่ นะแล้วก็ใส่อีกสักข้างหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะนี่นะ น่ารักนะคะนี่ พูดถึงอันนี้ไม่ต้องใส่ข้างบนก็ได้เนาะ เราก็ดูเอานะคะความเหมาะสม
เหมาะสมยัง
เหมาะสมครับท่าน ดีครับนายนี่แหละสวย โอเคเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ดอกไม้ติดกระเช้านะคะง่ายๆนะคะ
ทำดีๆดิ
ใครก็ทำได้
ให้มันนิ่งๆดิเดี๋ยวเออนั่นแหละพอดีได้สวยเลยครับเนี่ยให้พี่ตุ๋ยถ่ายดิ
นี่ไงนิ่งๆเดี๋ยว สวยใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
นี่
สวยไหมคะเดี๋ยวเป้งเป้งหมุนให้ดูก่อนนะ
มีได้หน้าเปงด้วยนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเป้งเป้งหมุนให้ดูนะคะ ว่า กระเช้าปีใหม่นะคะกระเช้าเบา
มันยังไม่ใส่ของไงครับ
ๆอ๋อเราก็ใส่ให้มัน
เพราะว่าน้องเปงจะใส่ พวก
ลวดครีม
รังนกเนาะเปงเนาะใส่เยอะเลย
ไหนรังนกหารังนกกัน
มันอยู่ที่บ้านก็มีหลายรังอยู่นะ
นี่นะคะนี่นะคะ ง่ายๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ให้สำหรับคนที่คุณรักนะคะ กระเช้าปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆใน YouTube นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาสาธุ <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เป็นกันเองนะคะ ถ้าใครอยากทำง่ายๆนะคะ ก็เข้ามาดูคลิปเราได้เลยนะ คลิปนี้นะ เราจะ on air วันที่ 25 <laughs> วันคริสต์มาส สวยชอบหมวก บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้น้องเป็งๆนะคะ ในช่องไหนคะ หนุ่มภูตะวันนะคะ ช่องเป็งๆมีแต่ไม่ทำ <laughs> อย่าลืมนะคะ ถ้าสอบถามเรื่องอื่นก็สอบถามมาได้เลย เบอร์อะไรคะ 0819212617 นะคะ ร้านผลิตดีไซน์นะคะ สนามหลวง2 แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย